อ่าวันนี้มาวิ่งสวิง พันร้อย อาร์ อาร์ นะครับ อันนี้ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือกับ กล้องคาดหน้าอกนะครับ อาจจะ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะ กระจกเดิม ติดรถทุกอย่างครับ มีทำใหม่แค่เบาะ มีทะเบียนพรบถูกต้อง อันนี้คันนี้ผมใช้เอง สเตอร์นี่เป็น สิบสี่ สามห้า ไซส์ standard ทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยว วิ่งดู ผมเอามาวิ่งแบบ ซาฟรีนะครับ เกน้ำมันไม่มี ไมล์ขาดอยู่ที่ห้าหมื่นฝ่า แต่วิ่งรวมๆแล้ว เออเกความเร็วไม่มีนะครับ คิดว่าน่าจะเห็นไปด้วยกันแหละ ถ่ายแบบ long shot uncut เลยนะฮะ เอ้ย นี่เกียร์อะไรเนี่ย เอาเราไม่ได้ปลดเกียร์ว่างเนี่ยสตาร์ทตะกี้นี่หว่า ไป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  วิ่งปลอดภัยนะครับผม เมื่อวานฝนลง แล้ว มันจะมีเศษๆอย่างนี้แหละ ต้นมงต้นไม้ก็มี ระวังด้วยนะครับ โอ้ยลึกลึกลึก เนี่ยต้นไม้มันล้มอย่างเงี้ยครับ โอ้ยตัวนี้ลึกลึกลึก ผมพยายามยกกล้องให้มันสูงนะ ไม่ได้เรียน เนี่ยเนี่ยต้นไม้เนี่ยนะครับ เอ้ย จบ section แรกนะครับ จะให้รถก็ผ่านไปก่อน เพื่อความปลอดภัย อันนี้มันเป็นเส้นนอกชลประทานวิ่งแล้วนะ วิ่งชลประทานหมู่บ้านเพิ่งทำใหม่ผมเพิ่งเคยเห็นเส้นนี้เหมือนกันนะ มันอดใจไม่ได้จริงๆฮะ เสียงลมเยอะหน่อยนะ ยางเดิมนะครับ ผมน้ำหนัก เก้าสิบห้า เครื่องสองจังหวะ เอ้ย ลึก ร้อยสิบซีซีสูบเดียวฮะ คาร์บูเรเตอร์ จูนคาบูดีๆครับผม เฮ้ย ยกยกยก เฮ้ย ดินดินดิน เอ้ย โอ้โห เกือบไม่อยู่อีบ้า เกือบไม่อยู่ เกือบล่วง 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 อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะครับอันนี้ไม่ได้ตั้งใจ เอ้ยเอาไม่อยู่จริง เบรกอยู่แต่ล้อไม่อยู่โอ้เกือบตาย เป็นไงครับ สวิงพันร้อยอาอา อันคัด วิ่งกันเดือดเดือดนะ โอเค มือสั่นเลย โอเคสวัสดีครับ